นี่ฮะทุกคนผมพร้อมแล้วผมเป็นแจ็คสแปร์โร่แล้วจริงๆมีเขาแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แมส
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราจะไปออฟฟิศเทพลีลานะฮะ
เย้
ไอ้เหี้ยพี่เบ่งหลบก่อนหลบพี่เบ่งก่อน สวัสดีทุกคน กู เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนแจ็คสแปร์โร่
อาจารย์ไม้ล่ม
ตอนนี้คุณอยู่ในช่องน้าหนวดนะครับคุณอาจจะเห็นตู่ soundtiss มาด้วยคอนเทนต์ของเราก็คือว่าเราจะใช้ชีวิตโดยการใช้ไมค์เนี้ย1วัน
จริงนักร้องเสียงทองอ่ะ ไมค์ทองคำปะเนี่ย
แต่พี่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะตู่มึงได้ของขวัญพี่ไปแล้วอ่ะคือพี่อยากให้มึงแบบถ่ายคลิปแบบตัวเองอ่ะใช้ไมค์1วันนะหมายถึงแบบไปซื้อของห้างสรรพสินค้าอะไรก็ใช้ไมค์พูด
นะครับ เชื่อว่าทุกคนจะได้ยิน
เป็นมูการเปิดคลิปที่แตกต่างจากช่องกูมากจริงๆปกติเหรอ
เอามึงเปิดคลิปยังไงปกติ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครที่สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นกัปตันแจ็คสแปร์โร่นะครับมึงแต่งเป็นใครนะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เพราะว่าไม่มีการวางแผนอะไรเลย เป็นการถ่ายคลิปที่ไร้ซึ่งการวางแผนและการจัดแจงใดๆก็คือมาถึงปุ๊บ
ใช่ แต่นัดกันเป็นเดือนแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าจะเหมือนไหมแล้วเราจะแต่งตัวนี้ออกไปใช้ชีวิตปกติไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าใครอยากดูตอนแต่งหน้าของผมเนี่ยไปดูที่ช่อง soundtiss ได้เลยนะครับ
มาจ้า
เนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันตอนแต่งเสร็จนี่
Go
ฟ้าบนี่เป็นไงกัปตันแจ็คสแปร์โร่ นี่ฮะทุกคนผมพร้อมแล้วผมเป็นแจ็คสแปร์โร่แล้วจริงๆมีเขาแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แมส
ใช่แล้ว
อ่ะเปลี่ยนเสียงไปนิดนึงให้ฟังรู้เรื่องขึ้น
เหมือนเดิมเลย
ไปเราไปกันเลย
ไปฮะเก็บรองเท้าว่า
นี่ไงให้มึงจับไมค์ทั้งวัน
อุ้ยดีใจจังเลยมีคนเปิดประตูให้ด้วย
ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะบอกเลยครับว่าตอนนี้เรามีจุดหมายที่จะไปแล้วตอนแรกนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ว่าตอนนี้เราจะไปออฟฟิศเทพลีลานะฮะ
เย้
เพราะว่ามีคนอยู่ ที่ออฟฟิศคือพี่เมฆแล้วก็น้องๆนะครับ
ใช่
เราจะไปเซอร์ไพรส์เขา
เราคิดว่า reaction ที่ตลกที่สุด เดี๋ยวแอคโคแอคโค
ไง
หนูคิดว่า react ที่ตลกที่สุดน่าจะเป็นที่บริษัทนั้นแหละ
ลักษณะการมองของคนอื่นอาจจะแบบมึงทำอะไร
ใช่
แต่ถ้าเข้าไปในออฟฟิศนั้นคือเฮ้ยพี่ ทำการแสดงกัน24 ชั่วโมงออฟฟิศนี้
ใช่ถูกต้องทุกคนจะยิ่งใหญ่ กลัวต้องเสียใจที่เพลงที่ส่งมามันดีมากเลยนะคะ เข้าใจ inner คนที่อยู่เป็นนักร้องหลังกำแพงแหละ
มึงพูดอะไร กูฟังไม่รู้เรื่องเลย ฟังไม่ออกเลยมึงพูดอะไร มาถึงออฟฟิศแล้ว ไอ้เหี้ยพี่เบงหลบก่อนหลบก่อนหลบพี่เบงก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย โอเค
มีคนเห็นแล้ว ทำไมพี่ไม่ต้องหนีพวกหนูด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
ผมเหมือนไหม
เหมือนใคร
แจ็คสเปโร่
แจ็คสเปโร่
ถูกแต่งหน้าให้ผมเป็นแจ็คสเปโร่ผมถามก่อนว่าเหมือนไหม
ลงนะ เดี๋ยวขอดูโค้งหน่อยดิ เฮ้ย
เหมือน
คล้าย แต่ว่าทรงหน้าแจ็คสเปโร่ต้องแบบยาวๆเหมือนกู มึงหน้ามึงแบบเป็นอีกแบบนึงไง
ใช่เหรอ อ๋
แต่ว่าฝีมือแต่งหน้าตู่นี่ยอมรับอยู่แล้วว่าเหมือนคือสอง
อ ผมหน้าฝรั่งมากนะจริงๆแล้ว
แต่ว่า <laughs> แต่การลงกับตรงเนี้ยถือว่าดูเข้ม
อ่า คือผมอะให้ใช้ไมค์เนี่ยในการสื่อสารเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวถือไมค์เนี่ยไปด้วย
แล้วไปชุดนี้เลยเหรอ
ไปชุดเนี้ย
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีกูไม่ได้จะพูดกูยอมรับ
มีใครอยู่ในออฟฟิศบ้างเนี่ยใคร
เต็มเลยว่านก็อยู่
ไปจริงเนี่ย
จริงกูเพิ่งถ่ายงานมาเสร็จไปหามันดิ
ได้ไปพวกเรา
กูตกใจอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน กูเอง
พี่มาได้รักเจ้าเคยดูพี่มาได้
ไม่ใช่แจ็คสเปโร่เคยดูไหม เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนแจ็คสเปโร่
อาจารย์ไม้ล่ม
สวัสดีครับคุณว่าน
ครับ
เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันคุณพร้อมไหม
คุณออกไปเรียกแก๊ปกับผมดีกว่าตอนนี้ใจคุณได้ไหมดีกว่า
คุณว่าผมเหมือนไหม
เหมือน
เหมือนแจ็คสเปโร่
แจ็คดอสันกับโรสรูบี้มั้งอะไรเนี่ยเหมือนจริงๆคือโครงคุณเนี่ยกะโหลกคุณเนี่ยเหมือนกับแจ็คสเปโร่อยู่แล้ว
การแต่งหน้าของตู่soundtiss เป็นไง
อันดับหนึ่งเอาจริงๆนะทุกอย่างนี่ชอบหมดเลยเกลียดไม้อย่างเดียวตอนนี้ไม้เนี่ยไก่จ๋าได้ไหม
ไก่ จ๋า อะไรครับเนี่ย
<laughs> ถ้าคนดูนะครับเจอพี่แจ็คก็ฝากเมตตาเขาด้วยครับอย่าไปทำร้ายเขาเจอยัง
เจอแล้วนี่เขาวิ่งหนีผมเลย
ใช่นี่แค่คิดก็กลัวแล้วนะคล้าย
เฮ้ยคล้ายกัปตันแจ็คสเปโร่เหรอ
กัปตันโจสแปรเล็ก
โอ้ อะไรวะ
แล้วปิดด้วยตัวเบาด้วย
โอ้โหไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไป สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
วันนี้น่ากลัวไหม
ไม่กลัว
น่ากลัว
เอา2ไม้ครับแล้วก็ไก่จ้อไม้หนึ่ง
คุณพี่ว่าเขาแปลกไหมคะ
ไม่แปลกใช่ไหมเท่ไหมผมเท่ไหม เท่นะ
หมายังงงเลยอ่ะดูดิหมาบอกเป็นอะไรเหรอ
โอเคเราก็ป่วนกันประมาณหนึ่งสถานีสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือร้านอาหารนะครับแต่เดี๋ยวจะโทรไปถามเขาก่อนว่าเราสามารถถ่ายคลิปได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราถ่ายได้เราก็จะไปนั่งกินร้านเขา
A few moments later.
เราโทรไปถามแล้วเมื่อกี้ เขาบอกว่าสะดวกค่ะโอเค เราก็เลยมากินข้าวกันที่ร้านนี้นะฮะทุกคนจะถึงแล้ว
Magic Sound 1.
ตอนนี้อยู่ที่โคขุนขุนทองโพนยางคำสาขาพระราม 5นี่ร้านนี้ใจดีมากพอเราบอกว่าขอถ่ายคลิปได้ไหมครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับได้เลยค่ะไม่มีปัญหา
แล้วก็จะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะทุกคน
คือมึงกินตลอดเลยใช่ไหมร้านเนี้ย
กินตลอดกินตลอดสั่งไปกินที่บ้านตลอด
จริงป่ะ
จริง
ไป
เลิศ
โอเค ตรงไหนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แบบบุฟเฟ่ก็คือคนละ 459 บาทไม่รวมน้ำค่ะลูกค้าสั่งได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังซึ่งมันจะมีเป็นปิ้งย่างแล้วก็เป็นแบบย่างอีสานค่ะ
เอาบุฟเฟ่ก็ได้จ้ะ
พี่ฟังหนูรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องค่ะ
เห็นไหม
แปลกไหมคะ
ก็ฟังหนูรู้เรื่อง
เอาใหม่คุณแมรี่
ว่า
ของโปรดที่คุณสั่งมาแล้วฮะ
คืออะไร
ก้อยเนื้อดิบ
มันก็ดูเหมาะกับพี่อยู่นะ
กูแต่งตัวมาเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่นี่ให้กูกินก้อยดิบอีก
ทำไมอร่อยจะตาย
ผมจะรับผิดชอบก้อยนี้ ให้คุณแมรี่เอง
คุณไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าฉันก็จะกินเหมือนกัน อุ้ยกินดิบด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ มันไม่เผ็ดเหรอ
ผมเป็นพอดีผมเป็น
แล้วกินคำใหญ่มากอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่เคยทานก้อยเนื้อคำใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ไปอ่ะ บอกได้คำเดียวว่า อิ่มชิบหาย
กลับบ้านกันเถอะหนูง่วงแล้ว
กูอยากถอดหัวมาก
หนูง่วง
งอแงใช่ไหม ก็เผื่อว่ารอบหน้าอยากให้เราเปลี่ยนตัวละครหรือว่าอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราอิ่มมาก
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเนี่ยล้างออกไหมกูถามแค่นี้ตากูเนี่ย
ไม่ออก
ไปแล้วทุกคนเจอกันครับ ครับ
อืม
ครับได้ โอ้โหยิบแม่
<laughs> ธรรมดาปะ
นี่คือธรรมดา
ใช่ธรรมดา